จ้ามื้อนี้จินสิพามา ย่างตลาดเนาะจ้าสิบบาทสิบบาททุกอย่างเลยพี่น้อง สะอมงามๆใบแตง โอ้ โอ้ผักก็งามๆเลยสิบบาทสิบบาทเลยจ้า โอ้ งามๆเลยจ้ะ อันนี้ก็สิบบาทสิบบาทจ้าพริกกระเทียม นี่พริก อือหือ ผักขึ้นช่ายต้นหอมผักชีสิบบาทสิบบาทจ้าเนี่ย หน่อไม้ โอ้หน่อไม้ยี่สิบห้าบาทโลละยี่สิบห้า ผักงามๆเลยจ้า กะหล่ำ นี่บอกเออน้ำจ้ะ ชิ้นละเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบบาทละมั้งพี่น้อง อ่าอันนี้ก็จานละสิบบาทสิบบาทสิบบาทโอ้ย พริกก็สิบบาทพี่น้อง สิบบาททุกอย่างอ่ะ นะ นี่จ้ามักมะละขี้นกผัก กระเจี๊ยบนะจ๊ะเนาะสิบบาทเลยค่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะนะจ๊ะหมูเอ้ยเป็นสุหมูกระทะสุกี้ชุดละ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจ้าเนี่ย มีให้เลือกมากมายเลยพี่น้อง อืม มีหลายอย่างมากมีปลาวงปลาหมึกมีทุกอย่างเลยจ้ะเนี่ย เลือกได้ นี่ดักแด้พี่น้องโอ้จินละมักดักแด้ถุงละห้าสิบบาทตัว มีสบายนางด้วยพี่น้อง นี่ก็เป็นไก่จ้าจ้า
เอาพ่อค้าได้ไหมครับ เอาพ่อค้าได้ไหม
<laughs> ตัวละร้อยสามสิบบาทจ้าไก่บ้านติจ้าเนี่ย
จ้า
อ๋อ
ไก่จ้า
อ๋อ
ร้อยเดียวหมดจ้าพี่ร้อยเดียวหมดเลยจ้า
อยู่วัดกิ่งจ้ะโอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอันนี้ตัวร้อยยี่สิบบาทอ่ะ โอ
เลือก้ได้จ้ะพี่สั่งให้เลยจ้ะ
อันนี้ครึ่งตัวเท่าไหร่เนี่ยครึ่งตัว
ครึ่งตัวห้าเอ้หกสิบครับ
อ๋ออันนี้ครึ่งตัวหกสิบจ้า
ข้างในห้าสิบบาทครึ่งตัวหกสิบ
มาได้จ้าอยู่วัดกิ่งวัดกิ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารทะเลจ้ามีปลาหมึกแห้งปะ อืมมีทุกอย่างเลย อันนี้ก็จะเป็นขนมจีน โอ้เยอะแยะพี่น้อง ขนมจีนเยอะแยะเลย มีหมูยอ หมูยอนะพี่น้อง มีอะไรเนี่ยปลาหมึก มีหนวดปลาหมึก มีกุ้งนะจ้า อันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้า สองร้อยยี่สิบป๊อก นี่สองร้อยยี่สิบ สดๆเลยจ้า อันนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบพี่น้อง อันนี้หอยอย่างเนี่ยจีนยังไม่หูจักเลยเดี๋ยวนี้ เขาเอิ้นหอยอย่าง มีปลาหมึกกระต้อย มีหนวดปลาหมึก มีทุกอย่างเลยจ้า เยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านเนื้อนะจ๊ะเนาะเนี่ย ร้านเนื้อที่มนเคยมาซื้อจ้ะเนี่ย
อ่าลง YouTube บอกให้จังไหน
ใช่ ช่องหนูเอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เนื้อเนื้อเนื้อ แดงแดงเลย โอ้ หมูต้มเลย น่ากินมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเฟียงนะจ๊ะเด้อ มีผัก โอ้ มีทุกอย่าง ผักสวยๆงามๆเต็มไปหมดเลย พี่น้อง อันนี้ผักหวาน โอ้ นี่ผักหวาน งามๆเลยจ้า อันนี้ก็นอนไหมอย่างเนี่ย เขาเรียกหนออย่างก็ นอนนี่นอน <laughs> พ่อค้าก็ไม่รู้
แหนงแหนง
แหนง โอ้ย แหนงหน่อไม้
เหลืองหมดเลยครับ
อืม ไข่มดแดงด้วยป๊อด เห็ดเผาะเนาะ แกงเห็ดเผาะ มีหวกน้ำเหรอจ้านั่นน่ะ
จ้าจ้า
โอ้ มีไส้กรอกอีสานแต่ขายยังไงคะเนี่ยไส้กรอกอีสาน
สามฟองยี่สิบครับ
<laughs> โอ้ มีทุกอย่างเลยเนาะพี่น้อง ผักหลายหลายพริก พริกก็สิบบาทสิบบาท
สิบบาทสิบบาทเลยครับ
อ่า มาได้จ้า วัดจริงวัดจริงของหลายๆเลย โอ้ มีหน่อข่าด้วยป๊อกหน่อข่างามเลยพี่น้อง ผักสดๆสวยๆป๊าดชะอมก็สิบบาทได้เนี่ย สิบบาทนะจ๊ะเนาะ
จ้า
<laughs> สิบบาททั้งร้านเลย ไม่ได้เห็ดพอไม่ได้สิบบาททั้งร้าน <laughs> โอ้ ผักสะออนผัก น้อง อืม อันนี้ก็ผักสวยๆเลยพี่น้อง อันนี้ต้นข่าหรือมั้งเนี่ย ต้น ต้นอีหยังอะพี่น้อง ต้นข่า โอ้ สวยๆเลย อ๋อ นี่ก็จะเป็นกล้วย เป็นกะทิ อู้ ผัก อู้ ผักกระเฉดอย่างงามเลยพี่น้อง เออ ผักกระเฉดกำละสิบบาทเลยเนี่ย สวยๆเลย มีขายทุกอย่าง มีเผือก โอ้ โอ้ ต้นหอมผักชีสวยๆพี่น้องโอ้ยแดดมันส่องเนาะจ้ะเนาะโอ้ชะอม งาม หน่อข่า บักจันบักจันดิบตัวนี้ โอ้ บักข้อพี่น้อง บักเขือก็ถุงละบาทจ้ะเนี่ย โอ้บักเขือก็ยี่สิบพี่น้อง โอ้ อันนี้มีอะไรมีหอย อ๋อ หอยใหญ่ใหญ่ นี่ก็หอยพี่น้อง โอ้ยหอยทั้งนั้นเลย อันนี้น้องงัวพี่น้องโอ้มันแดด น้องวัว มันสิแดดนิดนึงแหละพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไก่ โอ้ไก่ แดดพี่น้อง โอ้ไก่บ้านเป็นนี่จ้า อ๋อ มีไก่บ้านไก่ มีทุกอย่างเลยพี่น้อง ปลาดุก มีหอย มีปลาไหล ปลาไหล มีปลาหลดน้ำ อ๋อ ปลาหลดโลจักบาทคะเนี่ย สามร้อยโอ้มีหวกด้วย มีทุกอย่างเลยพี่น้อง มีตีนไก่อุ้ยมีดักแด้ มีปลาส้ม มี อันนี้ก็ปลาส้มเลยจ้ะนะ มีไส้กรอก มีอย่างเนี่ยอย่างหลายเลยพี่น้อง ของกิน มีปลาไหล โอ้ มีดักแด้อุ้ยดักแด้พี่น้อง อุ้ยมีกบ อันนี้มีเห็ดด้วย เห็ดเผาะอันนี้เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดเผิ่งขมเจีย โอ้ เยอะแยะเลย โอ้ เห็ดเผิ่งขมใหญ่ๆเลยพี่น้องแต่ดอกงามๆเลย นี่ก็เป็นเห็ด เป็นหอย เป็นหอย โอ้ เมนูปลา อุ้ยปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ๆเลย
สามตัวร้อยนะ
โลละ โลละเจ็ดสิบบาทพี่น้อง
เหลือสี่ตัวสามตัวร้อยเท่านั้น ปลาช่อนโลร้อยแปดสิบจ้ะ
ปลานิลด้วย มีหลายๆปลาเลยพี่น้อง มีนกด้วยพี่น้อง มีนกด้วย ทอดมัน แมงจิหรีด นี่ชะอมสวยๆเลยพี่น้อง มีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูด
เลือกได้แล้วจ้าถามก็ได้จ้า
มีผักกันจอง โอ้ มีทุกอย่าง นี่ก็เป็นผักใบมะบกหรือผักนอกวะพี่น้อง
หน่อไม้ห้าสิบบาทจ้าปอกให้เรียบร้อยแล้วจ้า
ผักนอกกำจักบาทเนี่ยผัก
สิบบาทเพคะ
โอ้สิบบาทสิบบาทเพคะหมดเลย
สิบบาทเพคะอยากขายหลายสนิทพันมา
โอ้ยอยากค่ะละ
กันอยากขายหลายบะมวนสนิทไหมคะ
มีมีหน่อไม้นะพี่น้องถุงห้าสิบบาท
สิบบาทนั่นมีเพคะ
แล้วก็มีเห็ดกระด้าง
คันร้านนั่นคันลูกสาวก็ขายขายของกันให้เขา
มีหนังวัว มีหนังวัว แกง มีหอยด้วย หอย
เอาเลือกได้ถามได้นะจ๊ะสิบบาทสิบบาท
มะเขือเทศสิบบาทสิบบาท
สามอย่างห้าสิบ
ถั่วงามๆเลย
ได้เลย
มีทุกอย่าง
เลือกกันได้นะจ๊ะ ได้นะ
โอ้ร้านนี้เพิ่นก็มีหนังมีเห็ด พี่น้องหน่อไม้เห็ดเป็นถุงละห้าสิบห้าสิบเลย มีหน่อไม้ด้วย อันนี้อีหยังพี่น้องนี่ หน่ออีหยังว่าจริงกับบ่ฮู้จักนั่นนี่
ก็ไม่ได้ใส่
โอ้มีหน่อไม้มีบักเอือ อืม มีเห็ดกระด้างนำจ้า มันเป็นมัน เอ้ยเป็นสับปะรดพี่น้องอู้มีบักข่อด้วย น่าอร่อยจังเลย โอ้บักขามป้อมนำ ร้านขายผลไม้พี่น้องอืม มีมะม่วงมี ลูกตาล มีบักมี่ด้วย โอ้บักมี่บักขนุนน่ากินมากเลย มีกล้วย อันนี้ก็จะเป็นไก่อบโอ่งนะจ๊ะ น่ากินมากเลยพี่น้อง แดดมันส่องไง น่ากินมากเลยพี่น้อง น่ากินน่ากิน อันนี้ก็สิมีหน่อไม้ใหญ่ๆเลยอู้หน่อไม้งามนะจ๊ะพี่น้อง ดูดิ หน่อใหญ่เลยเนี่ยป๊าด
ต้มจืดแล้วด้วยจ้า
หน่อไม้อิหยังคะเนี่ย
น้องไม่เลี้ยงน้องน้องไม่บ่งจ้าน้องไม่
อู้งามค่ะพี่น้องชะอมเพิ่นก็งามงาม แดดมันก็สิส่องหน่อยละจ้าเนี่ย ตายละ อู้ผักหน่อ งามๆเลยจ้ะ โอ้ผัก มีใบชะพลูด้วย โอ้ ไปละจ้า จินก็มาอัปเดตตลาดให้เบิ่งแล้วก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะ เดี๋ยวจินจะมาอัปเดตเบิ่งให้เรื่อยๆนะจ๊ะเนาะจั่งใดก็ขอบคุณค่ะ